สวัสดีครับมาแล้วจ้าซีรีส์มังกรหยกภาคต่อของมังกรหยกปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือเวอร์ชั่นน้องเปาอ่ะ ซึ่งไอ้ภาคเนี้ยมันจะเป็นเรื่องราวก่อนหน้านั้น ก็คือเป็นพวกรุ่นใหญ่นะพวกจอมยุทธสี่ห้าทิศอะไรพวกนั้นอ่ะ ซึ่งส่วนนี้แหละที่คนอยากจะดูกันเยอะ เพราะว่ามังกรหยกเนี่ยเราดูกันแบบดูมันเยอะแล้วดูจนเบื่อแล้วเราจำได้หมดแล้วแหละ แต่ที่หลายคนอยากจะดูจริงๆเนี่ยมันคือเรื่องราวของพวกสุดยอดฝีมือพวกนี้ ว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วก็การประลองยุทธในงานชุมนุมวิจารณ์กระบี่เนี่ยมันจะออกมาแบบไหน คือตั้งแต่จบมังกรหยกไปเนี่ยผมเห็นมีคอมเมนต์ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่าเมื่อไหร่ภาคนี้จะมาฉายสักทีอยากจะดู เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันถ่ายทำไปพร้อมๆกับไอ้เวอร์ชันน้องเปานั่นแหละ นักแสดงเนี่ยก็ใช้ชุดเดียวกันทั้งหมด มันก็น่าจะถ่ายทำเสร็จมานานแล้ว แล้วทำไมไม่ฉายสักที ส่วนหนึ่งเนี่ยผมเข้าใจเอาเองนะว่ามันน่าจะเป็นกฎของเขาว่าห้ามทำซีรีส์จำนวนตอนที่มันยาวจนเกินไป มันก็เลยเอามันรวมเป็นภาคเดียวไม่ได้ หรือถ้าจะเลี่ยงไปโดยใช้วิธีแบ่งเป็นสองภาค เขาก็น่าจะมีกฎมากันไว้อีกนะว่าห้ามฉายติดกัน ก็เลยต้องทิ้งเวลามานะ และในที่สุดก็ออกฉายแล้ว ส่วนช่องทางการดูเนี่ยน่าจะมีอยู่หลายช่องทางแต่ว่าที่ดูได้แน่ๆเลยตอนนี้ก็คือที่ wetv เพียงแต่ว่าซับไทยเนี่ยยังไม่มา ผมว่าน่าจะรอไม่นานก็น่าจะมีซับมาแล้วนะ ไม่แน่ว่าตอนที่ผมลงคลิปนี้ซับอาจจะมาแล้วก็ได้ แต่ถ้าใครรอไม่ไหว ผมแนะนำให้ไปดูที่ YouTube ของ wetv ก่อน เขาเอามาลงให้ดูฟรีอยู่แต่ว่าฟรีไม่ได้ครบนะ คือใน YouTube เนี่ยมันจะมีระบบแปลอัตโนมัติไว้ให้ ซึ่งซับเนี่ยก็อาจจะไม่ถึงกับดีมาก เพราะมันเป็นอัตโนมัติใช่ไหม แต่ว่าก็ไม่แย่นะ ก็ดูรู้เรื่องอยู่ ส่วนช่องทางอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีข่าวเพิ่มเติม ผมก็จะใส่ไว้ในคอมเมนต์ปักหมุดละกัน เชื่อว่าทั้งไอฉีอี้ทั้งโมโนแม็กทั้ง ทู ไอ ดี อะไรพวกเนี้ยก็น่าจะเอามาฉายกันนะนะ โดยภาคนี้มันจะมีความยาวทั้งหมด สามสิบ ตอน แบ่งเป็น สี่ ภาค แต่ตอนแรกเนี่ยจะเป็นภาคเดชคัมภีร์นพเก้า ก็จะเป็นเรื่องราวการแย่งชิงคัมภีร์ขโมยคัมภีร์อะไรแบบนี้ของอึ้งเอียซือเมียของเขาบัวเถียวฮวงแล้วก็ตั้งเฮียงฮวง อีกแปดตอนต่อมาจะเป็นภาคมารบูรพาพิปจิม ก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์ของอึ้งเอซือกับอาวเอียงฮง อีกแปดตอนต่อมาก็จะเป็นราชันทักษิณกับยาจกอุดร ก็เป็นเรื่องราวของอาชิกงแล้วก็อิเต็งไต้ซือในวัยหนุ่มนะตอนนั้นยังไม่ได้บวช แล้วก็หกตอนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตอนศึกประลองยุทธบนเขาหัวซาน ก็คือรวมพวกเมื่อกี้เนี่ยเอามาประลองยุทธกัน ก็น่าจะเป็นฉากที่หลายคนอยากจะดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยเขาใช้ผู้กำกับต่างกันนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมาตรฐานเนี่ยมันจะสอดคล้องกันหรือเปล่า เหมือนใช้ผู้กำกับหลายคนมาทำเรื่องเดียวอะ แต่ว่าเท่าที่ดูตอนแรกไปเนี่ยผมชอบนะ อย่างน้อยเรื่องสีเนี่ยหายห่วง เพราะว่าไอ้เวอร์ชันน้องเปาเนี่ยโอ้โหนักแสดงก็น่ารัก ฉากเฉิกอะไรก็ดี ชุดเสื้อผ้าก็ดี แต่ทุกอย่างเนี่ยมันถูกกลบไปหมดด้วยโทนสี คือมันออกมาสีส้มจัดๆอ่ะดูแล้วมันแสบตา แล้วมันก็ไปบดบังความสวยของตัวนักแสดงด้วย แต่ว่ามาเนี่ยดูสบายตามาก โทนสีถือว่าดี ใครที่รอดูสาวสวยนะบอกเลยว่าเปิดมาตอนแรกเนี่ยโอ้โหมาคู่เลย งานดีทั้งคู่งามทุกช็อต ภาพก็ชัดใช้ได้ แต่จริงแล้วอยากจะให้มันมี โฟร์ เค นะ ก็ต้องอาจจะต้องรอสักพัก แต่เรื่องความงามเนี่ยบอกได้เลยว่าดูได้อย่างเต็มตา ก็ดูเพลินมากๆ ต่อให้ไม่มีซับเนี่ยดูไม่รู้เรื่องนะ แค่ดูสาวงามเนี่ยก็คุ้มแล้ว ส่วนใครที่ไม่สนใจสาวงามสนใจเนื้อเรื่อง ผมว่าก็เปิดมาดีนะ คือเขาเข้าเรื่องเร็วมาก แล้วมันก็เป็นส่วนที่แต่งมาใหม่ เราก็จะไม่ได้รู้เรื่องมาก่อน มันก็จะสนุกกว่าตอนที่ดูมังกรหยกที่เรารู้เรื่องทุกอย่างมาอยู่แล้ว อันนี้เขาจะแต่งใหม่นะ ตอนแรกเนี่ยผมเปิด YouTube กะว่าจะเลื่อนๆผ่านๆดูนะว่าเป็นยังไง แต่ว่าถูกความงามแล้วก็เรื่องราวเนี่ยดึงดูดไว้ เออผมว่าเขาก็เปิดมาดีนะ แต่ทั้งหมดเนี่ยต้องแจ้งไว้ก่อนว่าเนื้อหาในเรื่องมันไม่ได้มีในนิยาย เป็นส่วนที่เขาแต่งขึ้นมาใหม่ และแน่นอนว่าบางส่วนเนี่ยก็อาจจะไปขัดกับนิยายด้วย อย่างตอนที่อึ้งเอซือเจอกับบัวเถียวฮวงเนี้ย ทั้งเรื่องราวทั้งอายุตัวละครทั้งสถานการณ์ ก็จะเป็นคนละอย่างกับที่ในนิยายอธิบายไว้ แต่นี่ก็คือข้อดีเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไง มันก็ทำให้ดูสนุก สำคัญคือก็อย่าเอาไปรวมกับนิยายนะ ขอให้ดูแบบเพื่อความบันเทิง ไม่ต้องไปยึดติดว่าเอ้ยมันจะต้องตรงนิยายหรือไม่ตรง ดูเพื่อความสนุกเนี่ยผมว่าเออเปิดมาถือว่าดี อะไรก็เอาข่าวมาฝากกันเท่านี้ ใครดูแล้วรู้สึกยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกไว้ได้นะ หรือว่าถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เช่นภาคไทยจะมาเมื่อไหร่ หรือว่าจะฉายเพิ่มในช่องทางไหนบ้าง ผมจะอัปเดตมาให้ใน description แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ไปแล้ว สวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut กดปุ่มติดตามซ้ำอีกครั้ง จะเป็นการสมัครสมาชิกครับ